นายพรานคุยหิมะที่กองอยู่ใต้ต้นไม้ จากนั้นเขาก็เปรียบเทียบอะไรบางอย่างบนลำต้น แล้วก็ดมกลิ่น ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงลางร้าย รีบยกปืนขึ้นยิงขู่ จู่ๆเงาดำก็พุ่งผ่านไป ทำให้เขาตกใจรีบบรรจุกระสุน แต่เมื่อเขาหันกลับไป เสือโคร่งมาถึงตรงหน้าแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับเสือโคร่งโตเต็มวัย นายพรานทำได้เพียงพยายามควบคุมสติ เพราะเขามีโอกาสยิงเพียงครั้งเดียว ถ้ายิงพลาด แน่นอนว่าเขาจะถูกเสือขย้ำเป็นชิ้นๆ แต่เสือโคร่งไม่สนใจสิ่งนั้น มันพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว นายพรานเหนี่ยวไก เสือโคร่งล้มลงกับพื้นทันที แต่นายพรานไม่ได้ฆ่ามัน แต่ปล่อยให้มันรอด เพราะเขารู้ว่าลูกเสือถ้าเสียแม่ไป จะไม่มีชีวิตรอดผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้แน่ แม่เสือค่อยๆลุกขึ้น ปกป้องลูกเสือไว้ พยายามบอกมันว่าถ้าอยากแต่ต้องลูกฉัน ต้องข้ามศพฉันไปก่อน แต่มันไม่รู้ว่านายพรานตั้งใจจะไว้ชีวิตมันแล้ว แต่ทันใดนั้นกระสุนก็เจาะเข้าหัว แม่เสือตายทันที ลูกเสือวิ่งไปหาแม่ กูคำรามใส่พรานล่าสัตว์แล้วก็ยิงซ้ำพลแม่นปืนขี้ขลาดนี่ก็เดินออกมาจากป่า เขาได้ใจ ตั้งใจจะฆ่าลูกเสืออีกครั้ง แต่คุณดึกห้ามเขาไว้ เพราะไม่จำเป็นต้องฆ่าให้หมด แต่เขาก็ยังไม่ยอมปล่อย บอกว่าถึงพวกเขาไม่ฆ่า ลูกเสือคงรอดชีวิตจาก